ตอนนี้บรรยากาศตอนเช้าอยู่บ้านอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะคะ ต่างคนต่างพากันกินข้าวต้มค่ะตอนนี้ อีหล่าก็กินข้าวต้มตอนเช้าค่ะ
ตั้งคำถามเองได้ผู้ใดกันว่า
ได้หลับได้นอนโอ้ยหล่าก็ได้ กินข้าวต้มตอนเช้ากับ พ่อแม่แม่บรรยากาศตอนนี้
ต่อยอด
ใช่แล้วค่ะ น้องน่าจะไปเตรียมตัวเพื่อสิออกไปวัดอีกค่ะ เพราะว่าจะต้องออกไปทอดผ้าป่าเช้านี้นะคะ มาค่ะพี่น้อง สดข้าวต้มฮ้อนๆอยู่บ้านนี้หลานกันค่ะข้าวต้มใส่ไข่
ถ้าเขาเจ้าไปซื้อลูกชิ้น ซื้อลูกชิ้นแล้วกลับมาทำนั่นแหละ ไปซื้อลูกชิ้น
พวกข่าวก็ท่านในร้านน้ำ
เมื่อวันร้านน้ำเลยครับ ว่าจะเดินนี่ซ้ำ ย่างว่าได้ทุกข์
อากาศเริ่มร้อนแล้วค่ะ เพราะว่าตะเวนขึ้นสูงแล้ว เดี๋ยวก็จะได้กินกินข้าวกิน กินข้าวแล้วก็จะได้ออกไป ไปวัดน้ำกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ
พากันตกใจ ก็ตกใจว่าว่าจังไหนฮะ ไปจังไหนมาจังไหน
อืม ข้าวต้มตอนเช้าบ้านนี่ล่ะ ข้าวต้มไข่ลวก ไม่ประดับ นี่แหละโอเป็นแต่ว่าเป็น เป็นผักสวนครัว ส่วนใหญ่ค่ะ เป็นมีขิงมี มีขิงมีผักชีสะระแหน่ เพิ่นน่ะ มาใหม่ก่อนมาว่าใหม่ก่อนเบิ่งแม่
ว่าจั่งใดเกาะ
ว่าว่าจั่งใดวะน่ะโอ้ยลืมจ้อยว่าซั่น <laughs>
ว่าถ้ามีเงินเป็นร้อยล้าน
จ้า
ก็บ่มีความสุขถ้าบ่บ่ได้นำอีหล่า
โอ้สุดยอดอีหลี
ว่าอีหลีข้อยบอกข้อยบอกตรงตรงเลยซื่อซื่อนี่ล่ะ
อ่า เพิ่นน่ะ นี่ล่ะ เดี๋ยวเราสิไปเตรียมตัวก่อนว่าได้อั่น
แล้วพอกันพู้นล่ะแม่
ออกออกไปวัดเนาะจ้ะโอเค
เพราะถ้าสิอันนั้นก็นี่แหละ
จ้าจ้า
แต่อีหล่าสิไปบ่ไปบ่รู้เพราะว่าเพิ่นบ่จมเมื่อยเมื่อยว่าหั้นน่ะ
อืมหมายถึงว่าเมื่อยปานใดก็ยังออกมาอั่น
บอกได้เลยอีหลี
รับแขกรับเอฟ
นี่แหละแบบ
ซีอยู่
โอ๊ยข้อยให้ทั้งชีวิตอะเด็กน้อยผู้นี้บ่ได้แม่นเว้าเอาหน้าเด้อบอกซื่อซื่อ
อืม เดี๋ยวหนูไปเตรียมตัวคือกันล่ะเนาะ แต่บ่ <laughs>
เอามาลูก
ทางนี้
อ๋อมันหมดอะไรไปอยู่น่ะ
ทางนี้เฮ็ดเฮ็ดจั่งใดอีกอย่างนี่ อ๋อ เมื่อวานพากันซอยกันเสียบต้นผ้าป่า
ไม่ใช่ไอ้ไอ้ตัวปลั๊กอะมันไม่เหมือนแบบมันต้องตรงนี้ใช่ไหม
อันนี้ก็สิเอาไปห้อยต้น เขาเอิ้นต้นประปาบ่คะ
เออ
มา
ปู ปูเชื่อผมไหม แค่นั้นแหละจบ
พุ่น
บอกเขาลูกเจ้าเด้อ เจ้าเจ้า
ช่วงเช้า เอาเบิดละตอนไฟ <laughs> กองไฟของหมอดกองไฟแล้วบ่
ครับหมดเลย ต้นเมื่อคืนนี่มันนั่งผิง หนาว
ขอบคุณทุกคนนะครับที่แบบ สุดยอดมากเลย
เพิ่นน่ะ ได้นอนหรือยังคะเนี่ยได้หลับหรือยังคะ
ยัง
เพราะว่าเมื่อคืนเห็นผู้ใดดอกย่างแบบย่าง
ย่างไหน
ย่างบ่แม่นบ่แม่นข้างข้างหน้าสองเก้าข้างหลังแต่ห้าเก้าจังซี่
ดูแลพี่น้องเต็มที่ไหม ไปหอดปุ๊บหลับยังอยู่โอ๊ย เจ้าอีของโอ๊ยอยู่ในเต็นท์มึง ไปเจอนี่กันได้เขาจะบอกอยู่น้ำกันซุมือไหม
กวนก็ยุติ
นี่แหละความน่ารักของอีหลา
แม่น
ผมเชื่อว่าทุกคนมาวันนี้มีความสุขเนาะ
ค่ะ ความสุขค่ะว่าแม่นอันพี่น้องมาเจอกัน
แม่นอยู่พี่น้องกันนี่ไหน
ค่ะ มันอบอุ่นดี
แต่ สำหรับซุปดราม่าเด้
ค่ะ ค่ะ
เออก็สิบุหลงเด้เนาะเอามาฮอดมาฮอดในตีสี่ มานั่งจี้เขาจี้จนเกือบหกโมงเช้า บัดนี้ สิบโมงไปพุ่น
จ้ะ
คิดว่าสิบโมงนี่ไปคือไข่บ่คันเป็นไข่โอเคเลยดิ ล้างน้อย เห็นบ่ อันไปคลิปเศร้า คือสาผมยังแล้วไป แล้วได้นอนไหม มีเวลามาได้ผมนิดนึง
อืม
จำนั่นล่ะ
สุดยอดเก่งอีหลี
ที่จับผิดก็แล้วแต่กูจับผิดยิ่งกว่าซุ่มสูอีก
ผู้ใดลามาก็แล้วแต่เลย
แต่ว่ามื้อนี้จะมาให้นอน
ค่ะ
ขอลองทุกคนอ่ะ พวกเราอาจจะเป็นเป็นตัวแทนลูก
จ้ะ
อยากให้ลูกนอนเนาะ เพราะว่า มือแล้วไปมาด
จ้ะ โอ้ยแหละอยู่จนเตยล่าอีหลี
นี่แหละ
ย่างมาจน
บักหลายซ้ำใด
<laughs> เบิ่งเบิ่งบักหลาเนี่ย
เอาอีหลี
จ้าโอเคค่ะ ตามนั้นแล้วค่ะ
เพิ่งบักหลาย
เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้สำหรับนี้กันนะคะพี่น้องขอบคุณที่ติดตามรับชมกันสวัสดีค่ะ